You all summer and after.
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในปีหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาทะลุพันซับไปด้วยกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ นี่เราอยู่กันที่สยามสแควร์วันนั่นเอง ซึ่งเราจะไปกินร้าน Hong Kong Noodles กันครับ เป็นร้านอาหารจีน เป็นบุฟเฟ่อาหารจีนที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ เรามาถึงร้าน Hong Kong Noodles แล้วนะครับ สำหรับคนที่จะมากินก็ดูรอบของเวลาให้ดีๆนะครับ เพราะเขาจะจัดเป็นรอบรอบละสองชั่วโมง จะมีรอบอย่างเช่นตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยง เที่ยงถึงบ่ายสอง แล้วก็นับทีละสองชั่วโมงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเข้าระหว่างอ่ะ ถ้า ถ้าเข้าระหว่างช่วงเวลาจะไม่สามารถเข้าได้ครับ ก็แนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูของบุฟเฟ่ครับ มีแนะนำหลากหลายเมนูเลยลองเลือกดูกันได้เลยครับ ส่วนสำหรับคนที่อยากทานแบบอื่นก็มีทั้งอาราคาร์ทแล้วก็แบบเซตนะครับ เซตก็จะมีหลายราคาครับ สามารถเลือกดูเลือกซื้อกันได้ครับ ส่วนนี้เป็นใบสั่งอาหารของบุฟเฟ่ครับ ก็ถ้าเป็นส่วนของติ่มซำก็จะรอประ- รอนึ่งประมาณสิบนาทีครับ เมนูแรกมาเป็นบะหมี่เกี๊ยวจัมโบ้ปูแบบแห้งครับ แล้วก็มีเกี๊ยวแล้วก็ซุปฮะ ส่วนเครื่องดื่มจะเป็นชาอู่หลงแบบ refill นะครับ เติมไม่อั้นเลย ส่วนอันนี้เป็นเมนูบะหมี่เป็ดต้มยำครับ เป็นเมนูหนึ่งในเมนู recommend ของที่นี่ครับ นี่ครับดูเนื้อเป็ดสิฮะ น่ากินมากเลยครับ แล้วก็ตัวน้ำซุปเขาก็ทำออกมาได้เปรี้ยวกำลังดีเลยครับ ส่วนอันนี้เป็นบะหมี่จัมโบ้ปูแห้งนะครับ ปูแบบเน้นๆเลยครับ นี่เดี๋ยวคนก่อนนี่ ปูแบบเน้นๆเลยครับ ใครชอบปูนี่ต้องมาหาทานให้ได้เลยครับ ส่วนอันนี้เป็นห้อยจ้อกับฟองเต้าหู้ห่อกุ้งครับ นี่น่ากินมากเลยทั้งสองอันครับ ส่วนอันนี้เป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งครับ นี่น่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวดูไส้ในฮะ นี่ครับกุ้งแบบเน้นๆเลยครับ ใครชอบกุ้งนี่ห้ามพลาดเลยครับ ส่วนอันนี้เป็นโกยส้อยหมี่ครับ ก็น่ากินมากเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นฮะเก๋าจักรพรรดินะครับ ก็เป็นฮะเก๋ากุ้ง ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ น่ากินมากเลย ส่วนนี้เป็นสาหร่ายห่อกุ้งครับ แล้วก็กุยช่ายแก้วนึ่งครับ ส่วนนี้ครับปะเปียะกุ้งครับ น่ากินมากเลย แล้วก็อันนั้นเป็นกวางตุ้งน้ำมันหอยบอกช่อยซึ ส่วนอันนี้ไส้ในของปะเปียะครับ น่ากินมากเลยครับ ส่วนอันนี้เป็นขนมผักกาดครับ นี่ สดสดร้อนๆ ส่วนอันนี้เป็นฮะเก๋าทอดวาซาบิไข่กุ้งนะครับ แหมเมนูนี้ดูผสมผสานแบบน่ากินเลยฮะ ส่วนอันนี้เป็นกุยช่ายแก้วเจียนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซาลาเปาครับ หมวดซาลาเปา อันนั้นเป็นซาลาเปาหมูสับกุ้งครับ ส่วนอันนี้เป็น ซาลาเปาแบบ อ่า ไส้เยิ้มฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวแหวกให้ดูนะ นี่เยิ้มแบบน่ากินมากเลยครับ นี่ และเราก็ปิดท้ายเมนูสุดท้ายด้วยข้าวผัดปูครับ แหมน่ากินมากเลยครับ ปูเน้นๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มค่าหรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันปีหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ